คุณจักรจันทร์กลับมาโรงพยาบาลนานะครั้งนี้ทำอะไรที่นานะอีกแล้ว ติดตามกันค่ะ ที่แล้วทำไปก็คือสวยจึ้งใครๆก็ทัก
ทั้งหมดค่ะขอเล็กสุดเอาแบบจับไปไม่มีไขมันเลย เดี๋ยวหมอก็จะบอกด้วยนะคะว่าดูดออกมาได้กี่ซีซี
한 2,000에서 3,000 사이?
เอาให้เรียวเลยนะ ไม่มีก้อนเลย
허벅지 보면은 여기 속옷 라인 쪽으로 앞에서 네 군데, 앞쪽 뽑을 거는 보통 여기가 제일 많아요. 그리고 엉덩이 라인
ด้านหลังก็จะมีข้างละหนึ่งจุด
뒤에는 엉덩이 라인 따라서 네 군데에서 뒤쪽 뽑을 거예요.
ทั้งหมดนี่คือรอยเข็ม
ไม่ใช่รอยเข็มแค่ที่จุดให้ดูคือ area ที่จะดูด
그다음에 종아리는 보통 이 근육 양쪽으로 크게 두 개씩 있는데 그거 위주로 가지고
น่องหายหมดแน่นอน
คาดว่าน่าจะประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ซีซี
เยอะมาก
2,000 ถึง 3,000 ขวด
ขวดลิตร2-3 ขวดก็คือไขมันในขาจัน
수술하고 압박복 잘 입으셔야 되고요.
หมอรู้ไหมว่าส่วนใหญ่หมอที่ไทยที่ดูดไขมันเขาจะบอกว่าไขมันข้างหน้าขาดูดไม่ได้เขาจะไม่ดูดกันทำไมของที่นี่ถึงได้ดูดได้มีคนไข้ถามหลายคนแล้วว่าทำไมเราถึงได้ดูด365 องศาได้
아니요, 많진 않을 뿐이지 뽑을 수 있어요. 보통 근육이 커서 앞에는 지방이 많진 않은데 있어요. 다 뽑긴 해요.
คุณหมอกำลังจะอธิบายว่าจันมีไขมันครบ 365 องศา
여기가 제일 많고 앞에는 좀 적고 조금 풀어줄 수 있는데 회복하는 과정에서
มันจะดูน้อยลงเพราะขาเราเล็กลง แต่มันไม่หายมันอยู่เหมือนเดิม
อ๋อทุกวันนี้มันดูเยอะเพราะว่ามันใหญ่แล้วเวลาเรานั่งมันเลยเบียด
ต่อให้ขาเล็กแค่ไหนก็มี
운동 열심히 해주시고
แล้วก็
เขาบอกว่าออกกำลังกายค่ะ
유산소 운동 좋고요. 나 하체 근육 운동.
하체
네.
คุณหมอชเวยอกจุนนะคะ consult ให้คุณจักรจันทร์ไม่พอนะคะ ยังสาธิตท่าออกกำลังกายหลังผ่าตัดด้วย ไขมันไปแล้วนะคะ ก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะบริเวณต้นขานะคะ ก็จะมีการท่าออกกำลังกาย plank หรือการ squat ค่ะ คุณหมอนะคะ ดูแลดีมากๆ สาธิตด้วย คุณหมอชเวยอกจุนไม่ได้เก่งเรื่องผ่าตัดอย่างเดียวนะคะ เรื่องออกกำลังกายคุณหมอก็เก่งเหมือนกันทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกขั้นตอนนะคะ ก็จะทำให้การดูดไขมันครั้งนี้นะคะ ผลลัพธ์เป็นที่พึงพอใจของคุณจักรจันทร์ด้วยค่ะ วันนี้คุณเอนะคะ แล้วก็คุณหมอชเวฮยอกจุนนะคะ มาส่งน้องจักรจันทร์นะคะ เข้าห้องผ่าตัดเลย เข้าห้องผ่าตัดนะคะ ก็จะมีการตรวจร่างกายก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็นี่อยู่หน้าห้องผ่าตัดนะคะกำลังจะเข้าไปแล้วตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นที่ว่าพอทำเสร็จแล้วขาฉันจะเล็กมากจ้ะอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วจ้ะ